คุณหนุ่ย พงศ์สุข พิธีกรและไอทีหนุ่มอารมณ์ดีที่มากด้วยความสามารถ ผู้หลงรักเทคโนโลยีและความทันสมัย ที่เป็นที่ยอมรับอีกคนหนึ่งแห่งวงการของแวดวงคนไอทีครับ
สำหรับเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันทำให้เราหัวไวขึ้น มันทำให้เราได้สื่อสารกับคนจำนวนมากผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มันคือการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ ทำให้คนไกลกลายเป็นคนใกล้ ฉะนั้นณวันนี้ใครก็ตามที่ใช้เทคโนโลยีราคาแพง แต่ยังสื่อสารได้ไม่คุ้มค่าเนี่ยนะครับ อันนี้ถึงเวลาที่เราต้องปรับวิธีการสื่อสารของเราแล้วฮะ
และวันนี้ความสามารถทางด้านไอทีของคุณหนุ่ยกำลังเดินทางเชื่อมโยงมาถึงที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ เพื่อจะมาพบกับเขาคนนี้ครับ คุณจตุพลหนูท่าทอง หัวหน้าเทคโนโลยีสารสนเทศสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ฝึกฝนและเรียนรู้ด้วยตนเองจนสามารถเป็นบุคคลสำคัญในองค์กรที่เชื่อมโยงระบบไอทีได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้เขาจะตาบอดก็ตาม Blind Date วันนี้ขอนำเสนอโลกแห่งเทคโนโลยีที่ประสานดวงตาและชีวิตของคนตาบอด ให้เชื่อมเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้ เป็นเครื่องมือที่เป็นตานำพวกเขาเข้าสู่ความทัดเทียมในองค์ความรู้ และโลกกว้างในยุคปัจจุบัน และเทคโนโลยีของคนตาบอดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Blind Date วันนี้ครับ
โลกของเราเนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายแล้วไม่หยุดเลยนะฮะที่สำคัญเนี่ยเราสามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นได้รวมไปถึงคนตาบอดครับเทคโนโลยีเนี่ยได้เข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการเข้าถึงการศึกษาการสร้างสรรค์อาชีพนะครับให้กับคนตาบอดได้ไม่น้อยเลยทีเดียวและวันนี้ผมมาอยู่ที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วคู่เดทคนพิเศษของคุณหนุ่ยก็อยู่ที่ห้องนี้แหละครับ คำว่า ICT ที่คุณผู้ชมเห็นนั้น จริงๆแล้วเป็นคำย่อมาจาก Information and Communication Technology ครับ ซึ่งก็หมายถึงเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองครับ
สวัสดีครับ อาจารย์โจ้จตุพลนะครับเอ๊ะใช่ชมพูนิดหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะ หนูท่าทองนะฮะโอ้โหนี่
หนูท่าทองครับผม
วันนี้นี่อยากให้เล่ามากๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราทราบว่าคนตาบอดเนี่ยมองไม่เห็นหน้าจอแต่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้คล่องแคล่วมากๆเลย
ครับ ครับผม
พอจะสาธิตให้เราฟังได้ไหมฮะว่า
ได้ได้ครับ
จริงๆแล้วทำยังไงถึงใช้คอมพิวเตอร์ได้ดี
ได้ครับผม เราจะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ
ฮะ
ที่เราเรียกกันว่า Screen Reader
อ๋ออ่านหน้าจอนะฮะ
นะฮะก็ก็อ่าใช่ก็แปลออกมาตรงๆก็คืออ่านหน้าจอ
อ่า ฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คืออ่าที่เราเรียกกันว่า
อ่า ฮะ
Text to Speech
อ่า
อ่า ที ที เอส เนี่ยนะครับ
ฮะ text ตัวหนังสือ to speech คือจากตัวหนังสือกลายเป็นเสียง
ตัวนี้ ใช่ ครับ จากตัวหนังสือกลายเป็นเสียง
แปลว่าไอ้ชุดซอฟต์แวร์นี่มันทำงานควบคู่กันอยู่สองตัว
ใช่ครับควบคู่กันอยู่สองตัว
ต้องมีสองตัวนี้ไปเป็นคู่คู่เสมอ
ต้องมีสองตัว
Setting อิงอิงอิงข้ออิงน้อยกว่าสามสี่อิงน้อยกว่ามากห้าสี่เอ็ดอิง
ไอ้เสียงพวกนี้มันคือการอ่านปุ่ม
ครับ
คือมันจะบอกว่าแต่ละปุ่มคือปุ่มอะไรบ้างคือเราต้องฟังให้ละเอียดให้คม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะเปรียบเสมือนการแทนที่การกลาดสายตาไปบนหน้าจอซึ่งทำได้ไว
ถูกต้องครับ
อ่าโอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ครับ ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวผมขอถามเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมที่ใช้บ่อยๆนะหรือว่าเว็บไซต์ที่เข้าบ่อย
ครับ ครับ
อ่าอย่าง YouTube
ครับยู YouTube YouTube ดูฮะ
อ่าดูไหม อ่า Facebook ล่ะ
Facebook ก็เล่นครับ
คนทั่วโลกตื่นเต้นพวกเราใช้แล้วเราคิดว่ามันมันรก
ครับ
เราต้องใช้อะไรเราถึงจะเล่น Facebook ได้
เราจะใช้ Facebook ที่เขาเล่นกันบน mobile
บนมือถือเหรอ
ใช่ครับ ก็จะเป็น
อ๋อเอ็ม ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ป่ะอ่า
ใช่ครับ เอ็ม ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม
ผมว่าเป็นทางออกที่ฉลาดมากนะครับที่เขาเลือกที่จะใช้ เอ็ม ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ความหมายคือเป็น Facebook เวอร์ชันสำหรับมือถือ ถึงแม้เขาจะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่แต่เขาเมื่อใช้ฟังก์ชันสำหรับมือถือไปแสดงผลบนเครื่องใหญ่เนี่ยปุ่มมันก็จะน้อยลง มันก็ทำให้โปรแกรมสามารถที่จะจำแนกปุ่มได้เคลียร์ชัด
คือถ้าผมเข้ามาทุกวันเนี่ยผมจะไม่กดเลื่อนลูกศรลงมาเพื่ออ่านก็ได้ ผมมาปั๊บผมกด alternate สามเลย มันก็จะมาอยู่ที่ที่ลิงก์ข้อความเลย แล้วก็กด enter เข้าไปได้เลย อ่า
อ๋อมันจะกระโดดไปที่ตัวปุ่มแต่ละปุ่มเลยเพราะเราจะรู้ตำแหน่งของปุ่มอยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอ่าโอ้โหเยี่ยม
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้อันนี้เป็นเว็บที่เราเรียกว่าเป็นเว็บ accessible
อ่า
นะก็คือทำให้คน ทุกคนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์มันได้
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
วัตถุประสงค์ของเทคโนโลยีอย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ช่วยทำให้คนเราสามารถติดต่อสื่อสาร เชื่อมโยงความรู้สึกถึงกันและกัน ให้ได้ใกล้กันมากขึ้นนั่นเองครับ
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือคำว่า universal design คือการออกแบบเพื่อให้ทุกคนบนโลกใช้มันได้จริงๆ ตรงนี้มันไม่ได้มองแค่คนปกติ มันมองไปถึงคนตาบอดด้วยนะครับ
การออกแบบเพื่อมวลชนหรือ Universal Design เป็นวิวัฒนาการของการออกแบบด้านสิ่งแวดล้อม สถานที่ และสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นสากล โดยคำนึงถึงการใช้งานที่เกิดประโยชน์ สะดวก เรียบง่าย เข้าใจได้ง่าย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ใช้ได้ทั่วไปอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองครับ
ถามเกี่ยวกับเรื่อง ดับเบิลยู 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 สาม ซี หน่อยเออมันคืออะไรตัวนี้
ครับผม เอ่อตัวนี้เนี่ยเป็นเว็บเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์กรที่กำหนดมาตรฐานการพัฒนาเว็บ
อ่า ฮะ
ครับก็คือเอ่อตัว ดับเบิลยู สาม ซีฮะ
อ๋อ World Wide Web Consortium ใช่ไหมอ่ามีมีผลอะไรกับพวกเราบ้าง
Consortium ถูกต้องครับถูกต้องก็ มีมากมีมากเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อคนที่พัฒนาเว็บหรือเอ่อที่เราเรียกกันว่า webmaster เนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดว่าเขาสร้างหรือว่าพัฒนาเว็บนั้นขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงมาตรฐานที่มีการกำหนดมาเป็นสากล
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยเวลาเรามาใช้งานอย่างสมมติผมจะยกตัวอย่างของคนตาบอดแล้วกันนะฮะจริงๆเนี่ยเขาเขาออกแบบมาเพื่อที่จะ
ฮะ
ช่วยคนทุกกลุ่ม
อืม
ไม่ใช่เฉพาะคนตาบอดแต่ว่า
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างของคนตาบอดเราเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเว็บนั้น ออกแบบมาแล้วก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้คำนึงถึงมาตรฐานตัวนี้เนี่ย
ฮะ
เวลาเราใช้กับตัว Screen Reader เนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าถึงมันได้อย่างเต็มร้อย
อ๋อมันไม่อ่าน
ไม่อ่านครับ
มันอาจจะอ่านแต่อ่านไม่ครบ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดทุกคนเลยนะทำเว็บไซต์แล้วก็ไปอ่านมาตรฐานของทาง World Wide Web Consortium ซึ่งวิธีการคุณก็
ใช่ครับ ครับ
search Google เข้าไปนะก็น่าจะเจอเว็บ
ใช่ครับ เจอแน่นอนครับ
จำชื่อเว็บได้ไหมเว็บประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง
เอ่อ w w สาม ดอท o r ดอท org ครับ
อ๋อ W และเลขสามเลย
ครับผม
แล้วก็ org
ครับผม
org นี่เป็นชื่อของเว็บที่ไม่เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรอยู่แล้วฉะนั้นคุณก็เข้าไปอ่านซะหน่อยเวลาคุณทำเว็บไซต์
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มาตรฐานนี้จะได้ส่งต่อไปถึงทุกๆคนบนแผ่นดินโลกได้
ครับ
ก็เรียกว่าเป็น universal design
Universal Design
ไงอ่าสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนใช้ได้จริงๆ
ครับผม
โอ้นี่ดีเลยนะนี่ถ้าไม่บอกวันนี้ผมก็ไม่รู้นะเนี่ย
ครับ
เพราะตอนแรกเข้าใจว่าเขาแค่กำหนดมาตรฐานการทำเว็บเฉยๆแต่ว่าเขาคิดลึกซึ้งมาก
<laughs> ครับ ลึกๆครับลึก
ลึกเหมือนสตีฟ จ็อบส์เลยนะเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
ผมเคยเข้าใจว่าไอ้โปรแกรมช่วยอ่านเนี่ยมันก็คงจะมีขีดความสามารถประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าพวกเขาฟังกันทันได้ยังไง และพวกเขาก็มีสมาธิที่ดีที่จะจับเสียงนั้นแล้วรู้ว่าจะต้องกดที่ปุ่มไหนยังไงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยณวันนี้ ผมทึ่งมากกว่าเดิม ต้องมาถามหน่อยว่ากว่าอาจารย์จะมาเป็นบทบาทหนุ่มไอทีที่มีหน้าที่สำคัญในสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับเริ่มต้นยังไงครับ
ครับ ก็มาอยู่ที่มูลนิธิส่งเสริมอาชีพคนตาบอด
อ่า
อ่าเขาทำโครงการสอนคอมพิวเตอร์ซึ่งจะสอนวันละประมาณ สาม สามชั่วโมงสามถึงสี่ชั่วโมงช่วงเย็นนะฮะ
อ๋อ ก็ต้องฝึกตั้งแต่ศูนย์เลยนับนับหนึ่งกับวงการคอมวันนั้นเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับคือเราสามารถที่จะสั่งให้มันทำนู่นทำนี่ได้ นะฮะแล้วก็มีระบบฟงระบบไฟอะไรที่เราไม่รู้แต่ก็อยากรู้
อืม อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออเริ่มเริ่มเริ่มชอบอะอาจารย์เขารำคาญ
อืม
ก็เลย บอกผมว่า
อืม
ไอ้หนุ่ม
อืม
ถ้าอยากรู้นะ แกะเลย ผมก็เริ่มแกะวันนั้นรู้สึกจะประมาณสองทุ่มครึ่งแกะเสร็จสามทุ่ม
อืม อื
เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาละแกะเสร็จแล้วจะประกอบกลับละ
ม
ผมก็ นั่งประกอบตั้งแต่สามทุ่ม
อืม
ของคืนนั้น จนถึง รู้สึกจะประมาณห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่ง
ของอีกวันน่ะเหรอ
ของอีกวันหนึ่งโดยที่ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินปลาเลยเพราะกลัวว่าถ้าเราประกอบกลับไปไม่ได้เราจะไม่ได้เรียนวันต่อไป
และสุดท้ายพอกลับได้เปิดติดติด
ดีใจมาก
Windows ตรึงดึงดึงตรึงตอนนั้นเป็น Windows ยัง
ดีครับ ตอนนั้นเป็นดอสเป็นดอสเป็นดอสครับเป็นดอส
เป็น DOS อยู่ก็ดังมีบขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
เป็นไง
แล้วก็พอมีเสียงพูดออกมาได้นี่โอ้ยผมแบบดีใจมากคือคิดว่าทำได้แล้ว
อ่า
อันนี้เป็นแรงบันดาลใจเลยก็คือมีพี่คนหนึ่งอ่าเป็นคนตาบอดเหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็เขามีโอกาสได้ไปศึกษาที่ต่างประเทศผมก็พยายามไปถาม ว่าอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไรอันนู้นคืออะไรคือหลังจากที่เราแกะแล้วเนี่ยนะครับ
อื
คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
ม อืม
พี่แกก็บอกว่า ก็เรียนรู้เอาเองได้เพราะขนาดผมเนี่ยยังเรียนรู้เอาเองเลย
อื ม ใช่ใช่
อ่าเขาก็พูดพอเขาพูดอย่างนี้เราก็จะตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดเขาบอกเขารู้ได้ผมก็ต้องรู้ได้ พอเรารู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรเราก็เริ่มซื้อมาเก็บไว้ทีละชิ้น
อ่า
วันนี้ซื้อ ซี พี ยู
ฮะ
วันต่อมาซื้อแรมพอเราประกอบได้เนี่ย มันก็จะมีการเข้าใจ
อืม
ที่ลึกซึ้งมากขึ้น
ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการจะประกอบคอมพิวเตอร์แต่ละชิ้นเนี่ยถ้าไม่เชี่ยวชาญไม่คล่องจริงๆรับรองว่าใช้เวลานานอย่างแน่นอนครับแล้วยิ่งการซื้อแยกเป็นชิ้นๆมาประกอบเองแบบนี้ถือว่าคุณจตุพลมีความอดทนและความพยายามไม่น้อยเลยจริงๆครับ
ในชิ้นส่วนของคอมพิวเตอร์มีส่วนประกอบอยู่หลายชิ้นครับ ซึ่งถ้าให้พูดกันเป็นชิ้นๆ คงเยอะมากเลยทีเดียว แต่โดยหลักๆ แล้ว ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์เราแบ่งออกเป็น สอง อย่างครับ คือฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ อย่างที่ สอง ซอฟต์แวร์ ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ
เราแกะเครื่องออกมาแล้วเราก็มาดูว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนยังไงนั้นกระบวนการนี้ก็จะสอนให้เราเนี่ยรู้โครงสร้างการทำงานอย่างละเอียด แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ได้ด้วยตัวเอง มาเรื่องงานของฝ่าย ICT นะครับ
ครับครับ
เท่าที่ผมเห็นจากการเข้าไปดูสักพักหนึ่งก็มีตอบคำถามคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็จัดแจงเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตให้กับองค์กรแล้วก็สร้างเรื่องศูนย์ข้อมูลเขียนซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ
ครับ ครับ
แล้วยังมีหน้าที่อื่นอีกไหมครับ
ผมมองว่า คนตาบอดเองเนี่ย ได้รับ ประโยชน์จากจากจากสิ่งเหล่านี้ยังค่อนข้างน้อย
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องเผยแพร่สิ่งที่เรามีความรู้อยู่ตรงนี้ให้เขาได้รู้
อืม อืม ผมก็ได้ยินบริการหนึ่งเป็นเลขคล้ายๆเพจเจอร์ในอดีตเลย
ครับ ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
ครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่เนี่ยจริงๆเป็นบริการข้อมูลข่าวสารออนไลน์ผ่านทางโทรศัพท์
อืม ก็คือจะมีเสียงเป็นเสียงผู้หญิง
ครับผม ครับผม
เสียงนี้มายังไงครับ
เสียงนี้ก็เกิดจากการได้รับพระราชทาน
อืม
ทุนนะครับจากองค์สมเด็จพระเทพ
อ๋อ
นะฮะ ท่านพระราชทานทุนมาให้
ฮะ
กับทางสมาคมแล้วเราก็ได้ทำงานร่วมกับหลายๆฝ่ายนะครับ
ฮะทีนี้อยากจะทดลองระบบหนึ่งสี่หนึ่งสี่หน่อย
ครับผม
อ่าเห็นว่ามีหนึ่งร้อยห้าสิบคู่สาย
ครับ
เรามาทดสอบกันเลยว่างานของอาจารย์จตุพลจะ work หรือเปล่าอ่ากดเลยหนึ่งสี่หนึ่งสี่กดโทรออกไม่ต้องใส่ sharp
ครับ ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ดอกจันอะไรไม่มีนะฮะ
ไม่ต้องครับอ่าติดแล้วครับติดแล้ว
ติดแล้ว test
เข้าสู่หนึ่งสี่หนึ่งสี่สายด่วนข่าวสารความรู้โดยสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยและองค์กรเครือข่าย
นี่ ข้อมูลที่มีอยู่ถ้าฟังตั้งแต่ต้นจนจบกี่ชั่วโมงถึงจะฟังหมด
โอ้โหต้องถามว่ากี่วันเนี่ยครับ
<laughs> เยอะมากเนาะ
เยอะเยอะครับเยอะเยอะ
เยอะมากนะฮะ
เยอะครับ
call center หนึ่งสี่หนึ่งสี่ที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ เป็น call center ที่ ที่เจ๋งดีนะมันไม่ต้องใช้คนอ่ะ มันอ่านข้อความใหม่ๆที่ถูกอัปเดตอย่างตลอดทุกชั่วโมงจากฟีดข่าวจาก ศูนย์ข้อมูลต่างๆที่มันพรั่งพรูเข้ามาแล้วมันก็มีโปรแกรม text to speech ที่จะอ่านสิ่งเหล่านั้นเนี่ยออกมาเป็นเสียงได้นะครับ งั้นเดี๋ยวทำให้ผมดูหน่อยที่ว่ามันโอ้โหกดไปปุ๊บมันอ่านออกเสียงอะไรเลยเดี๋ยวช่วยเปิดเสียงดังนิดนึงนะเราจะได้ได้ยินกันด้วย
ครับ อ่าได้ครับได้ได้ นี่นะครับมาเจอปุ่มนี้เขาบอกเลื่อนเพื่อปลดล็อกผมก็จะเลื่อนตามเขา
อ่าเลื่อนเพื่อปลดล็อกไง ปึ๊บอ่าเข้าละ
อ่า ครับ
ไอ้โปรแกรมการอ่านเนี่ยไม่ต้องลงแอปเพิ่มใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
มันมากับระบบปฏิบัติการเลย
มากับระบบเลย
คนที่มองไม่เห็นหลายๆครั้งเนี่ยหยิบแบงก์ออกมาหยิบผิด
ครับ
มันมีแอปอะไรเจ๋งๆที่ช่วยเรื่องนี้ไหม
โอ้มีมีมีครับ
อืม
ก็แอปตัวนี้จะชื่อ LookTel Recognizer ลักษณะของโปรแกรมนี้ก็คือ เราจะต้อง
อืม
เราจะต้องถ่าย ตัวต้นฉบับของภาพนั้นลงไปก่อน
อ่า
อย่างสมมติว่าแบงค์ร้อยเราก็ต้องถ่ายแบงค์ร้อยลงไปก่อนแต่อย่างของผมเนี่ยผมถ่ายไว้แล้วเนี่ยผมก็หยิบแบงค์ออกมาหนึ่งแบงค์แล้วก็ลองให้เขาดูนะครับ
อ่า นี่ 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 อ๋อมันก็บอก
ครับ ถ้าผมหยิบแบงค์อื่นขึ้นมาเขาก็เขาก็จะไม่อ่าน
อ่า ไอ้ซอฟต์แวร์ text to speech ก็ดีหรือว่าโปรแกรมช่วยอ่านต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยไปได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ผมอยากรู้เลยเกินว่าเวลาคุณโค้ดเขียน programming เนี่ยที่เป็นภาษาการเขียนเนี่ยมันจะเขียนได้ยังไงถ้ามองไม่เห็น
นอกจากที่จะได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนโปรแกรมกันแล้ว วันนี้คุณหนุ่ยพิธีกรรับเชิญของเรา จะได้มีโอกาสได้ชมโปรแกรมที่คุณจตุพลเขียนขึ้นมา เพื่อใช้งานในสมาคมด้วยล่ะครับ
อาจารย์โจ้ครับถึงเวลาที่ผมจะต้องรบกวนอาจารย์โจ้โชว์ศักยภาพความสามารถของอาจารย์ในเรื่องการเขียนโปรแกรมหน่อยนี่เลยโปรแกรม
ครับ ครับ ครับ
Tab Members Data
ครับ
จริงๆต้องออกเสียง Data นะนะว่ามันเป็นแปลว่าข้อมูลอะไรเงี้ยนะเอ๊ะ
ครับผมครับ ครับผม
Tab นี่ ที เอ บี มันน่าจะย่อมาจาก Thailand Association of
The Blind
the อ๋อ The Blind ก็คนตาบอด
ครับ
ก็เนี่ยก็เหมือนชื่อรายการเนี่ย Blind Date
Blind Date ครับครับ
อ่า อ่ะไปดูต่อเลยครับ
ครับ
มีข้อมูลสมาชิก
ครับแล้วก็ในนี้ผมก็จะมีเมนูต่างๆพวกนี้ให้อยู่นะครับ
อ่า
นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะเข้าไปในระในระบบนะครับอ่าสมมติผมล็อกเข้าไปเป็นแอดมินแล้วกัน
โอ้โห
อ่า
นี่
อันนี้คือเป็นแบบทดลองที่เจ้าหน้าที่สาขาแต่ละภาคเขาเข้ามากรอกข้อมูลให้
อ่า ฮะ ครับ
นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นี่นะครับข้อมูลสาขาจังหวัดจะอยู่นี่
อืม
นะครับ
อืมจริงจริง
ก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้ดี
นะครับ
และไม่ใช่แค่การเขียนหรือติดตั้งโปรแกรมเท่านั้นนะครับ ที่คุณจตุพลคนรักเทคโนโลยีทำได้ เพราะหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับเขาในสมาคมคนตาบอดนั่นก็คือการวางระบบเซิร์ฟเวอร์นั่นเองล่ะครับ
อาจารย์โจ้เซตทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยเหรอครับ
เซตทุกอย่างครับ
ในขออนุญาตเปิดดูได้ไหมฮะเดี๋ยวเชิญอาจารย์โจ้ทางนี้เลย
ได้ครับ
มันมีอะไรบ้างเนี่ยในแต่ละชั้นเนี่ย
อันนี้จะเป็น แซน
อ่า
อ่าที่เราไว้ใส่ storage ต่างๆนะฮะเป็น
อ่า
hard disk
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น พี เอ พี เอ็กซ์
อ่าอันนี้ก็เกี่ยวกับโทรศัพท์นะ
นะครับไว้ใช่ครับใช่
การเดินสายทำด้วยตัวเองหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือฮาร์ดแวร์คือเครื่อง
ครับผม
ทีนี้มันก็ต้องมีซอฟต์แวร์สั่งการ
ใช่ครับ
อ่าการคีย์คำสั่งหรือการควบคุมมันทำยังไงครับ
เวลาสั่งงานหรือว่าเวลาผมติดตั้งอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะไปสั่งงานด้วยเครื่อง พี ซี ของผมอยู่แล้ว
อ๋อคือ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ใช้โปรแกรมที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์
ในเชิงความเป็นเครือข่ายนะฮะก็คือว่าเครื่องเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่มันต่ออินเทอร์เน็ตต่อแลนไว้ทั้งสำนักงาน
ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นเข้าไปอยู่เครื่องเขาเขาก็สามารถที่จะเข้าถึง
ครับ ก็รีโมทเข้ามา ครับ
ข้อมูลทางนี้ได้
ครับผม
อาจารย์โจ้จะต้องรีโมทเข้าไปความหมายคือดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มาแสดงผลบนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไหนทำยังไงครับ
ก็ผมก็จะใช้โปรแกรม นี่นะครับ PuTTY
ฮะ
นะครับตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมฟรีเหมือนกันคือเวลาเราใช้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมจะบอกเลยว่าอย่าพยายามไปใช้ของละเมิดลิขสิทธิ์
อ่า อืม
คืออะไรก็ได้ต้องที่มันมีฟรีก็เอามาใช้ฟรี
อ่าทำยังไงต่อ
ก็ล็อกเข้าไปนะครับก็ใส่ ไอ พี ผมใส่ ไอ พี แล้วกัน
อ่านี่
อันนี้เป็น ไอ พี ภายในของผมนะเสร็จแล้วก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน ในเซิร์ฟเวอร์เครื่องเครื่องในห้องนู้นแล้ว
ฮะ
นะครับอันนี้ก็คือ เป็นหน้าตาของ Linux ละผมจะทำอะไรก็ได้คราวนี้จะไป config config อะไรก็ได้เนี่ยผมจะลองให้ดูสมมติให้ดูโฟลเดอร์กับไฟล์แล้วกันนะครับง่ายๆ
อ่านี่เข้าแล้วเรียบร้อย ฮะ ง่ายๆอ่าดูซิมีไฟล์อะไรอยู่บ้างแฟ้มข้อมูลอะไรบ้างนะ
อ่านี่นะครับ อ่า ครับครับ อ่าหรือถ้าจะให้ดูใน
โอ้
อี ที ซี อันนี้เป็นห้อง config
ผมเคยเข้าห้องคนตาดีมันก็เละอย่างเงี้ย เผลอๆเละกว่านี้ด้วยงั้นผมเชื่อว่าเออเขาเก่งนะที่เขาทำได้นะแล้วก็ เขารู้จักประยุกต์และเขารู้จักประหยัดการใช้ของ จากหนุ่มนักกีตาร์จากเมืองสุราษฎร์วันนั้น
ครับ
มาถึงวันนี้เข้าสู่วงการคอมพิวเตอร์มากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณสิบห้าสิบหกปี
การพัฒนาที่เกิดขึ้นในบ้านเราในเรื่องของวงการไอทีเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมีการพัฒนาไปในเชิงไหนบ้างที่เราถูกใจและไม่ถูกใจ
เอ่อคือจริงๆเนี่ยเรื่องของการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
มันผมว่ามันก็ไปได้เรื่อยๆตามตามวัฏจักรของมันอะ
อืม
แต่ว่าเอ่อการพัฒนาแล้วก็นึกถึงคนทุกกลุ่มในบ้านเราเนี่ยยังมีน้อย
อืม
นะครับผมอยากจะให้ให้เอ่อเข้ามานึกถึงเรื่องของการพัฒนาแล้วก็นึกถึงเรื่องของการพัฒนาแบบ
อืม
universal design อย่างที่บอก
อ่าทำให้ทุกคนใช้ได้จริงๆนะ
นะครับก็คือให้มอง ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องอันนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์มาก
เป้าหมายสำคัญเลยในวงการไอทีที่อาจารย์อยากจะพัฒนาต่อ
ครับ
ให้กับทั้งตัวเองทั้งกลุ่มสมาคมคนตาบอดแล้วก็สังคมไทย
ครับ เอ่อจริงๆเนี่ยเป้าหมายผมว่ามันเป้าหมายของ ไอ ที สำหรับผมไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีแต่อยู่ที่ความรู้
อืม อืม
ของของของคนที่จะมาพัฒนาตัวเทคโนโลยี นะฮะอย่างอย่างเหมือนถ้าผมจะให้ผมพูดเรื่องเว็บเนี่ย
ฮะ อืม
เอ่อผมว่า เราน่าจะมีการบรรจุ เรื่องของการ เวลามีเอ่อมีการสอนการเขียนเว็บในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยในอะไรก็บรรจุเรื่องของการทำเว็บที่เป็นเว็บ accessible ลงไปด้วยเลย การทำเว็บที่ได้มาตรฐานตามมาตรฐานของ
อืม
World Web Consortium ก็ใส่เข้าไปได้เลย
อืม
ผมว่าถ้าเกิดว่ามันมันเกิดจากจากเอ่อมาจากเรื่องของการสถานที่การศึกษาเนี่ย มันจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนกว่า
อืมอืม
ครับผมก็อยากจะบอกว่า อย่างผมเป็นคนตาบอดเนี่ยเวลาเรามองอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้มองด้วยตา
อืม
อยู่แล้วนะครับ
อืม
เราเราใช้ความคิด ใช้จินตนาการ
อืม
ใช้ใจ
อืม
นะครับที่ที่จะมองเข้าไปในสิ่งสิ่งนั้น ผม
ฮะ
จะขอถ่ายรูป
อ๋อได้ไม่มีปัญหา
อ่าจะขอถ่ายรูปคุณหนุ่ยเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะไหนๆเราก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแล้ว
ไม่มีปัญหา
อ่ะอ่ะเอ๊ะคุณจตุพลเป็นคนตาบอดไม่ใช่เหรอครับ แล้วนี่จะขอคุณหนุ่ยถ่ายรูป จะใช้วิธีไหนล่ะครับเนี่ย ผมเองเนี่ยก็ชักเริ่มสงสัยขึ้นมาซะแล้วล่ะสิครับ
ออกไป
ผมก็จะใช้โทรศัพท์คู่ใจของผม
นี่ลุยเลย
นะครับ
อ่า ให้ผมหันทางไหนดีเดี๋ยวนะ
เออเราลอง ยืนยืนตรงนั้นก็ได้ครับแล้วเราก็ออกเสียงให้ผมฟังนิดนึง
อ่า อ่าหนึ่งสองสาม
อ่าโอเคเดี๋ยวนะครับ
ผมหนุ่ยอยู่นี่ครับ
ครับผมอ่าหนึ่ง
อ่า
สอง สาม
ไหนขอดูหน่อยอาจารย์
ครับผมไม่แน่ใจว่าจะสวยไหมนะ
ไหนดูสิ เฮ้ย ทำไมมันเป๊ะอย่างเงี้ย อาจารย์จัด compose ดีมากเลยอ่ะ แล้วอาจารย์ทำได้ไงครับ
ก็เวลาผมส่องหน้าคุณหนุ่ยไป
อ่า
นะฮะเดี๋ยวจะลองลองสังเกตฟังเสียงดูนะครับ
อ่าขอฟังอีกทีเมื่อกี้มันเร็วนะ
อ่าหนึ่งใบหน้า
หนึ่งใบหน้าหนึ่งใบหน้า
อ่า
นี่นะครับ
เนี่ย
ถ้าถ้าสมมุติว่าผมหันไป ศูนย์ใบหน้า
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะรู้ว่าหน้าอยู่ตรงไหน
โหอาจารย์ทำให้ผมได้รู้จักกับคอมพิวเตอร์รู้จักกับสมาร์ทโฟนในมุมมองที่ผมไม่เคยรู้จักอ่ะ
ครับ
ก็คือความสามารถในการอ่านออกเสียงเพื่อให้คนทั้งโลกสามารถใช้งานมาได้จริงๆวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
และรายการ Blind Date ไหนๆเราเดทกันแล้วก่อนกลับเรากอดกันสักทีนะฮะ
ครับ ครับได้ครับ
แต่ห้ามจุ๊บแก้มนะครับ การพบพี่โจ้วันนี้นะครับผมก็รู้สึกประทับใจพี่โจ้มากเลยนะและผมเชื่อว่าพี่โจ้ก็คงจะมีความสุขที่วันนี้รายการเรามาเยี่ยมและเราทั้งคู่ได้มาเดทกันนะครับสิ่งที่น่าจะส่งคืนสู่สังคมไทยผู้ชมรายการวันนี้ก็คือคำพูดพี่โจ้นั่นแหละครับอย่ากลัวว่าจะทำไม่ได้ คุณต้องมีความ มุมานะอุตสาหะพยายามและทำมันให้มากพอนะครับ
การประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลก ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ ทางประเทศไทยได้มีโอกาสจัดงานประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลก เป็นการรวบรวมสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการจัดประชุมครั้งที่ แปด แล้วครับ โดยมุ่งหวังเพื่อกระตุ้นการเกิดโอกาสแบ่งปันข้อมูล ความรู้และกรอบความคิดที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนตาบอด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของสังคมนั่นเองครับ โดยทั้งนี้ทางสำนักงานกรุงเทพมหานครได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับสมาชิกจากทั่วโลก ด้วยการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิ ปรับระดับของป้ายบอกทาง การปรับพื้นผิวที่ทางเท้า การวาง warning block และ guiding block เพื่อนำทางและเตือนในจุดที่ต้องระวังต่างๆ และอื่นๆ อีกมากมายครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนั่นเองครับ